สวัสดีครับผม คอนเทนต์ดีๆ อัปเดตสม่ำเสมอครบทุกอาชีพ ดูกันได้ที่ช่อง DargyRagnarok ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
Minstrel and Gypsy บรรเลงบรรลัยทีมเวิร์กเป็นอาชีพ Hi-class ของอาชีพ Bard and Dancer มี หก สกิลใหม่เหมือนกันเป๊ะ ภาพโดยรวมยังเป็นอาชีพ Support ที่บรรเลงเพลงได้บรรลัยเพิ่มเติมความหนักหน่วงยิ่งขึ้น ทั้งสกิลโจมตีและ Support สองอาชีพนี้ไม่ได้เจาะลึกอะไรมาก เอาแค่รายละเอียดสกิลมาให้ดูกัน เพราะเป็นอาชีพ Hi-class ที่แทบจะไม่มีคนเล่น แต่ถ้ามีเซิร์ฟเวอร์ Hi-class แนวเก็บเลเวลสองอาชีพนี้จะมีประโยชน์กับทีมชนิดบรรลัยต่อฝ่ายตรงข้าม Arrow Vulcan เป็นสกิลโจมตีที่มีความรุนแรงสูงมาก พันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้ต่อเนื่องไม่ได้ มีเวลาร่าย สามจุดแปด วินาที สกิล delay อีก สาม วินาที การ์ดและธาตุมีผลเพิ่มความเร็วคิดง่ายๆ มันคือสกิล Double Strafe แต่แรงกว่า สามจุดหนึ่งห้า เท่า แค่ใช้ต่อเนื่องไม่ได้ ตัวบางๆ ตีโล่ไม่ได้ โป้งเดียวหลับ Sheltering Disc สกิลคู่สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเองและคู่ ทำให้ผู้เล่นและมอนสเตอร์เข้ามาในพื้นที่ไม่ได้ มีประโยชน์ในการเก็บเลเวล แต่ไม่นิยม ถ้าจะใช้สกิลคู่ไปใช้สกิลอื่นดีกว่านี้เยอะ ที่สำคัญใช้ใน Guild War ไม่ได้ด้วย Marionette Control แบ่งทุก stat ครึ่งหนึ่งไปให้เป้าหมาย มีประโยชน์ในการสร้างตัวเด็กเริ่มเล่นตัวใหม่ ทำให้ฟาร์มเลเวลไวโคตรๆแต่มีขีดจำกัดว่า stat ที่ได้รับจะต้องไม่เกิน เก้าสิบเก้า และไม่สามารถใช้กับ Bard Dancer Minstrel และ Gypsy คนอื่นได้ One of Her Mode เป็นสกิลร้องเพลงเต้นรำเดี่ยว ไม่มีคู่ก็เก่าได้ ใช้บุกบ้านใน Guild War โดยเฉพาะใช้ได้บริเวณจุดลับพื้นที่ เจ็ดคูณเจ็ด ช่อง ถ้ากางสกิลสำเร็จทีมบุกงานสะดวกขึ้นเยอะ ไม่ต้องห่วงว่าจะถูกเวทโจมตี ป้องกันเวท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมือนใช้การ์ด Golden Tip Bug ลดโอกาสตุย Longing of Freedom สกิลโคตรจะดี ใช้สกิลคู่แล้วเดินได้ โจมตีได้ ใช้สกิลได้ แต่ไม่สามารถใช้สกิลร้องเพลงเต้นรำอื่นได้ แก้ไขจุดอ่อนสกิลคู่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ Tarot Card of Fate สกิลสุ่ม หนึ่งในสิบสี่ debuff ให้เป้าหมาย เหมือนจะดีแต่ไม่นิยมหวังผลยากไปโอกาสสำเร็จแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ขอบคุณนะครับที่ดูกันจนจบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับผม